สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับผังสาระการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ คือสิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งในบทนี้นะคะ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 5 เรื่องก็คือ 1. สิ่งแวดล้อมในชุมชน 2. การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของชุมชนในอดีตกับปัจจุบัน 3. ปัญหามลพิษจากการกระทำของมนุษย์ 4. ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่มีต่อชุมชน 5. การจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สิ่งแวดล้อมในชุมชน เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ สิ่งแวดล้อมในชุมชนหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั่นเองค่ะ ค่ะ 1.1 สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในชุมชน เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและพบได้ในชุมชน มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่น ภูเขา ที่ราบ แม่น้ำ ผืนดิน อากาศ ป่าไม้ และสัตว์ป่านั่นเองค่ะ 1.2 สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นในชุมชนนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตเช่น บ้านเรือน โรงเรียน ถนน ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ เช่นการนะคะสร้างบ้านยกพื้นสูงเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะคะ หรือจะเป็นประเพณีลอยกระทง สงกรานต์หรือว่าจะเป็นนะคะตามความเชื่อคือการไหว้นะคะพระแม่โพธิ์ศกนะคะต่อไปค่ะ สิ่งแวดล้อมต่างๆ เหล่านี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันและอาศัยซึ่งกันและกันเช่น มนุษย์ใช้พืชและสัตว์เป็นอาหารและสร้างที่อยู่อาศัย พืชและสัตว์อาศัยป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัย แต่การดำรงชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบัน มุ่งเน้นการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสบายในการตอบสนองความต้องการเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนั่นเองค่ะเด็กๆเราไปดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของชุมชนในอดีตกับปัจจุบันนะคะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมนะคะจำแนกเป็น2ประเภทได้แก่ ค่ะสาเหตุแรกก็คือ สาเหตุจากธรรมชาตินะคะ เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่นแผ่นดินไหวคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง น้ำไหลตามผิวดินนะคะ หรือว่าภูเขาไฟปะทุน้ำท่วมนะคะ ดินโคลนถล่มนะคะครูแอมก็มีตัวอย่างมานักเรียนดู2รูปภาพก็คือรูปภาพแรกคลื่นทะเลทำให้ชายฝั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งรูปภาพนี้ก็เกิดจากการกัดเซาะนะคะชายฝั่งนะคะของคลื่นน้ำทะเลนั่นเองนะคะ ที่ คลื่นทะเลนะคะพัดนะคะกระทบกับชายฝั่งทะเลใช่ไหมคะก็ทำให้ หน้าดินนะคะตรงนั้นนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมาคือน้ำไหลตามผิวดินทำให้ภูมิประเทศนะคะถูกชะล้างนั่นเองค่ะ ต่อมาสาเหตุที่2คือสาเหตุจากมนุษย์นะคะ สาเหตุจากมนุษย์เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่นำมาใช้นะคะ เพื่อผลทางเศรษฐกิจและการขาดความตระหนักในการนำมาใช้เช่นการทำเหมืองแร่ การสร้างเขื่อนกั้นน้ำ การทิ้งขยะลงสู่แหล่งน้ำนะคะรูปภาพแรกก็คือการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะคะ การที่เราสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะคะก็ทำให้ ป่าไม้นะคะของเราถูกทำลายลงนะคะ แต่ว่าเราก็สร้างเขื่อนเพื่อที่ใช้ในการทางการเกษตรนั่นเอง หรือว่า2นะคะ การทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะ แม่น้ำก็ทำให้แม่น้ำของเรานะคะ อาจจะเกิดการเน่าเสียหรือว่าสกปรกนั่นเองค่ะ 2.2 การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในอดีตกับปัจจุบัน เรามาดูสิ่งแวดล้อมแรกก็คืออากาศนะคะ ในอดีตนะคะ อากาศจะเป็นยังไงนะซึ่งนะคะ อดีตนะคะ อากาศจะบริสุทธิ์นะคะ เนื่องจากมีป่าไม้มาก ทำให้อากาศสดชื่น มีความร่มรื่นเย็นสบาย และมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจน้อยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ ป่าไม้ของเราจะใช่ไหมรู้ก็ทำให้อากาศมันสดชื่นนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรามาดูปัจจุบันนะคะปัจจุบันนะคะ อากาศเสียเนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากการดำเนินกิจกรรมของมนุษย์เช่น การปล่อยควันเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้เชื้อเพลิงจากยานพาหนะ ส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศรวมทั้งปริมาณต้นไม้ลดลง ทำให้สภาพอากาศร้อนขึ้นเช่น พื้นที่ในเขตเมืองใหญ่นะคะก็อย่างเช่นนะคะ การที่เรานะคะได้รับควันเสียมากๆ ใช่ไหมลูกก็ทำให้นะคะ เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจกันด้วยนะคะ เด็กๆ เราจะมาดูนะคะ สิ่งแวดล้อมคือดินนะคะ ดินในอดีตกับปัจจุบันนะคะ จะแตกต่างกันอย่างไร ในอดีตนะคะ ดินอุดมด้วยธาตุอาหารนะคะ ความต้องการใช้ที่ดินมีไม่มากนัก ดินจึงมีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก มีผลผลิตนะคะ ต่อไร่สูงและมีคุณภาพเช่น พื้นที่ราบลุ่มภาคกลางนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มีการนะคะใช้สารเคมีใช่ไหมลูกดินของเราก็จะมี แร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์นะคะทำให้เพาะปลูกนะคะ พืชผักได้สวยงามนะคะ ได้ผลผลิตเยอะนั่นเองค่ะ ปัจจุบันค่ะ ดินเสื่อมโทรมนะคะ เพราะว่าอะไร ความต้องการผลผลิตจำนวนมากนะคะ จึงมีการใช้สารเคมีเพาะปลูกพืชในปริมาณมากทำให้มีสารพิษตกค้างในดิน และการปลูกพืชชนิดเดียว ติดต่อกันเป็นเวลานานทำให้ดินเสื่อมโทรมโดยเฉพาะหลายพื้นที่ในแหล่งชุมชนชนบทนั่นเองค่ะเพราะว่าเนื่องจากนะคะเราก็จะมีการใช้สารเคมีนะคะในการเพาะปลูกพืชใช่ไหมคะและสารเคมีนั้นนะคะ ก็จะไปตกค้างที่ดินทำให้ดินของเรานะคะ เสื่อมคุณภาพนะคะ อาจจะทำให้มีผลผลิตได้น้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ ดินของเรานะคะเสื่อมโทรมนะคะจะทำให้ เราสามารถปลูกผักปลูกพืชได้น้อยลงนะคะ แล้วเราจะพบในแหล่งชุมชนชนบทนะคะ เพราะว่าในชนบทนะคะจะมีนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมการทำอาชีพคือเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคือสิ่งแวดล้อมของน้ำนะคะ ในอดีตและปัจจุบันนะคะ ในอดีตนะคะน้ำสะอาดนะคะ แม่น้ำลำคลองใสสะอาดนำมาใช้อุปโภคบริโภคได้ มีการใช้เส้นทางนะคะ น้ำในการคมนาคมขนส่งนะคะ และในปัจจุบันนะคะน้ำนะคะเสียนะคะ มีการทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลนะคะลงสู่แหล่งน้ำทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสียนะคะ สัตว์น้ำลดจำนวนลงน้ำไม่เหมาะสำหรับการอุปโภคบริโภคนั่นเองค่ะจากรูปภาพนะคะนักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างใช่ไหมลูก ต่อไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะคือสิ่งแวดล้อมนะคะ ป่าไม้และสัตว์ป่าในอดีตและปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไรนะคะในอดีตนะคะ ป่าอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เพราะไม่มีการเข้าไปหาประโยชน์ทางเศรษฐกิจมาก นักมีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หลากหลาย เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเช่นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ปัจจุบันนะคะ ป่าถูกทำลายนะคะ มีการบุกรุกพื้นที่ป่าทั้งที่ต้องการไม้และพื้นที่เพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูก และการปลูกสร้างที่พักอาศัยหรือที่พักผ่อนทำให้ป่าไม้ลดปริมาณลง สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารสัตว์ป่าถูกนะคะล่าจนบางชนิดเนี่ยสูญพันธุ์ เช่น ลักษณะภูเขาหัวโล้นจังหวัดน่านนะคะนี่ก็คือลักษณะของภูเขาหัวโล้นนะคะที่เป็น ถูกนะคะบุกรุกนะคะจากมนุษย์ของเรานะคะในการ ไปต้องการที่ดินนะคะทางการเกษตรแล้วก็นำนะคะไม้นะคะไปใช้ในการเป็นสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นการบุกรุกพื้นที่นะคะของธรรมชาตินะลูกนะทำให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ 2.3 การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นในอดีตกับปัจจุบันนะคะ 1เลยค่ะ ด้านการคมนาคมนะคะ หรือว่าการเดินทางการขนส่งนะลูกนะ ในอดีตนะคะกับปัจจุบันนักเรียนจะเห็นได้นะคะ ถึงความแตกต่างของ2รูปภาพนี้นะคะ ในอดีตนะคะถนนนะคะที่เราใช้ในการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงใช่ไหมลูกยังไม่มีเส้นทางในการคมนาคมขนส่งเยอะนะคะ อาจจะเป็นทางลูกรังนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะก็จะมีการนะคะปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอาจจะมีการเพิ่มถนนนะคะ2เลน 3เลน 4เลนนะคะ เพื่อทำให้เราสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีการนะคะ สร้างถนนคอนกรีตเพื่อให้เราได้เดินทางอย่างสะดวกรวดเร็วและสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในอดีตนะคะเส้นทางคมนาคมมีน้อยคุณภาพของถนนไม่ดี เป็นลูกรังดินโคลนนะคะจำนวนเส้นทางมีน้อยไม่เชื่อมต่อถึงกัน การคมนาคมไม่สะดวกและไม่ ปลอดภัยปัจจุบันนะคะ เส้นทางคมนาคมมีปริมาณมากขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำและทางอากาศคุณภาพถนนดีขึ้นทางลาดยางและคอนกรีตนะคะ มีการเชื่อมต่อถึงกันมากขึ้น การคมนาคมมีความสะดวกสบายและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะการประกอบอาชีพนะคะ ในอดีตและปัจจุบันนะคะ ในอดีตนะคะเน้นการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ใช้แรงงานคนในครอบครัวเป็นหลักนะคะ ปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ทำให้ประหยัดเวลามากขึ้นใช้แรงงานนะคะน้อยลง มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่น การบริการต่างๆนะคะ การค้านะคะในอดีตใช่ไหมคะจากรูปภาพก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวใช่ไหมลูกในอดีตก็จะมีนะคะ นิยมก็คือการลงแขกเกี่ยวข้าวคือนะคะ คนในชุมชนนะคะมาช่วยกันนะคะในการเกี่ยวข้าวนะคะ ในการทำนาของแต่ละคนนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนานะคะของเพื่อนที่มาช่วยงานเรานั่นเองค่ะแต่ปัจจุบันนะคะมี ความทันสมัยยิ่งขึ้นก็จะมีการนะคะประดิษฐ์นะคะรถเกี่ยวข้าวขึ้นมานะคะ เป็นการใช้เวลาน้อยแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงด้วยค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะในอดีตและปัจจุบันนะคะ ในอดีตผู้คนส่วนใหญ่นะคะ สร้างบ้านด้วยไม้หรือวัสดุต่างๆ ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น และมีพื้นที่รอบๆบ้านนะคะ ซึ่งใช้เพาะปลูกพืชผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์นะคะ ปัจจุบันบ้านส่วนใหญ่นะคะ สร้างด้วยปูนเพราะไม้หายากและมีราคาสูง มีพื้นที่บริเวณบ้านไม่กว้างมากนักนะคะซึ่งนะคะนักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างกันนะคะ จาก 2 รูปภาพนี้นะลูกนะ ซึ่งรูปภาพในอดีตนะคะ ก็จะสร้างด้วยไม้ใช่ไหมคะ มีพื้นที่บริเวณนะคะ กว้างขวางนะคะ ที่เราใช้ในการเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคเองนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็จะนิยมสร้างบ้านด้วยบ้านปูนนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่แคบลงนะคะก็จะไม่มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมเหมือนอดีตนั่นเองค่ะ สำหรับนะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครูแอมก็มีนะคะแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำคือให้นักเรียนทำแบบทดสอบหน้าที่ 122 ถึงหน้าที่ 127 นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ